แล้วก็มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ จะต้องไปทำนะครับเกี่ยวกับคนบ้านกกอก นั่นก็คือเรื่องของคุณยายจำลองนะครับคุณยายจำลองซึ่ง วันนี้ผมก็ได้พิมพ์จดหมาย นี่ครับเป็นหนังสือขอความเป็นธรรมนะครับขอความเป็นธรรม นะครับให้กับยายจำลองที่จะขอความเป็นธรรมต่อท่านอัยการจังหวัด นะครับว่า เอ่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นตรงนั้นเนี่ย ในคดีหมิ่นประมาทเนี่ยยายจำลองเองเนี่ยไม่ได้กระทำความผิด หรือพยานหลักฐาน ของทางฝ่ายผู้กล่าวหาเนี่ยไม่เพียงพอที่จะเอาผิดยายจำลองได้ แม้ พนักงานสอบสวนจะสั่งฟ้องนะครับ ก็ว่าไป พอดีก็ตลกดีฮะนัดมาสกลนครครับยายจำลอง แล้วก็เอ็มเดอร์เข้าใจผิดว่าไป เขาวง ก็เลยเสียเวลาครับตลกดีแต่ก็ไม่เป็นไรครับจะรอ นะครับจะรอยายจำลองมาเซ็นก่อนเพราะเห็นว่าจะไปมุกดาหารพอดี ก็เลยว่าจะฝากเอาไปยื่นเลย นะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับเพราะว่า มันก็เป็นประโยชน์กับยายจำลองเขา นะฮะ ผมเองตอนนี้กำลังขับรถนะฮะจากศาลากลาง นะครับจะไปหายายจำลองที่จุดนัดพบ นะครับคิดว่ายายจำลองน่าจะมาถึงอีกราวๆสักครึ่งชั่วโมง ไม่เกินกว่านี้ นะครับ ทุกท่านไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องห่วงแล้วก็เป็นกังวลอะไรเกี่ยวกับเรื่องของคดียายจำลอง คดียายจำลองเมื่อเทียบกับคดีของลุงพลแล้วเนี่ย ผมว่ามันฟ้ากับเหว นะครับฟ้ากับเหวครับ นะครับมันไม่ได้มีความกดดันหรือซีเรียสอะไรนะครับคดีของยายจำลอง แล้วก็ เมื่อวานนี้ที่ได้ยินข่าวมาก็ตกใจคิดว่า ผมคิดว่าทางฝ่ายผู้สูญเสียเขาจะไปทำอะไรอ๋อไปเรียกค่าเสียหายนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็คงไม่ต้องอธิบายแล้วล่ะครับก็มีทนายที่เป็น ผู้รู้เจ้าของเรื่องนะครับโดยเฉพาะทนายตั้มก็ อธิบายไปแล้วนะครับว่ามันยังเรียกไม่ได้หรอกนะ ก็ไม่ต้องไปไม่ต้องไปอธิบายซ้ำ เพียงแต่ว่า ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับก็เป็นสิทธิ์ของเขา แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องไปสู้คดีทางอาญาให้เรียบร้อยก่อนว่า เอ่อ ว่าเขาเป็นฝ่ายถูกนะครับหรือว่าลุงพลลุงพลเป็นฝ่ายผิด ซึ่งตรงนี้คงจะต้องใช้เวลาอีกนานนานนะครับ นะคำถามคือขอมาเยอะเหลือเกินนะสิบล้านกว่า ตกใจเหมือนกันนะฮะตัวผมก็ตกใจ ก็คงเป็นหน้าที่ของทีมงานทนายทางฝ่ายคดี ของน้องชมพู่ไปดูแลเอา นะครับ แต่ก็อย่างที่ว่านะครับ เอ่อดูเหมือนเคราะห์กรรมหรือปัญหาของลุงพลก็ไม่จบสักที มีเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องโน้นนะฮะ นะครับ ก็ก็ต้องแก้กันไปครับทุกท่านไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องแก้กันไป นะครับถ้าเราไม่ไม่สู้เราก็ต้องยอมรับถูกไหมถ้าเราไม่ได้กระทำความผิดเราก็ต้องสู้ ในส่วนของคดีของคุณนัยโพธิ ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะเดินทางไปถึงไหน ไม่รู้ว่าคู่กรณีจะเอาอย่างไรแจ้งความจริงไหมที่ร้อยเอ็ด หรือแจ้งความที่กกตูมจะไก่เกลี่ยประนีประนอมกันหรือไม่ นะครับตรงนี้ก็ฝากอีกแล้วไม่รู้จะทำไงก็ฝากให้คุณนายเนี่ยเข้มแข็ง ขอให้น้องนัยโพธิเข้มแข็งอยู่เฉยๆ เพราะเพราะอะไรเพราะเราต้องรอดูว่าเขาจะเอายังไงก่อน นะฮะ ถ้าเขายังยืนยันที่จะดำเนินคดีแจ้งความก็ให้เขาแจ้งความไปเราก็เอาพยานหลักฐานเอาพยานบุคคลเข้าไปสืบ หักล้าง นะครับแล้วถ้าหากทางตำรวจสั่งไม่ฟ้องอัยการสั่งไม่ฟ้องก็อย่างที่ผมบอกนะ ก็เป็นสิทธิของคุณนายที่จะรักษาสิทธิ์ต่อไป หลายคนบอกเอ๊ะอย่างนี้ทนายพูดอย่างนี้ทนายไปขู่เขา คือผมไม่ได้ขู่นะทุกท่านมีบางคนบอกว่าทนายสมเกียรติพูดอย่างนี้เหมือนกับขู่คู่กรณี คือขู่เนี่ยมันต้องเป็นออกลักษณะที่ว่า อ่าเขาเรียกอะไร เอ่อ เหมือนกับอะไรอ่ะ ขู่ให้กลัว นะครับ อ่าแต่เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องข้อกฎหมาย นะครับ อันนี้เป็นเรื่องข้อกฎหมายซึ่งมันเป็นสิทธิของทั้งสองฝ่ายมันไม่เรียกว่าขู่นะครับ การที่ผมให้ความเห็นว่าการแจ้งความ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ จะแจ้งอะไรต้องมั่นใจเพราะถ้าหากผลออกมาเป็นลบ คือเป็นลบกับทางฝ่ายคุณมีการสั่งไม่ฟ้อง หรือสู้คดีแล้วยกฟ้อง ฝ่ายที่เขาถูกคุณแจ้งความเขาก็มีสิทธิ์ที่จะรักษาสิทธิ์ในการแจ้งความกลับหรือฟ้องกลับก็ได้ อันนี้เป็นเรื่องหลักทั่วๆไปครับ นะอย่า อ่าอย่าเรียกว่าเป็นการขู่ฮะผมก็ไม่ได้ขู่อะไรใครเพราะผมก็ไม่รู้จักเขา นะครับขู่ไม่ขู่เนี่ยมันก็อยู่ที่คุณนายโพธิ ไม่ได้อยู่ที่ผม นะครับ คือถ้าคุณนายก็ฟ้องจริงก็มาเรียกว่าขู่แล้วครับ ถูกไหมฮะ แต่อย่างไรก็ตามผมก็ยังฝากยืนยันเหมือนเดิมก็คือว่า อยากให้ทางคู่กรณีปล่อยวาง อะไรที่มันแล้วแล้วก็แล้วแล้วเขาก็ขอโทษคุณที่ทำให้คุณไม่สบายใจแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมอยากให้ทุกท่าน เอ่อ รอฟังนะครับไม่ต้องแสดงความคิดเห็นในเชิงลึกมากก็ได้ นะครับรอฟังว่าเขาสองคนจะจบกันอย่างไร นะฮะ ส่วนเรื่องอื่นๆไม่มีอะไรเลยในกอไผ่ตอนนี้ ยายจำลองเองก็ ศาลนัดน่าจะวันที่สามสิบมั้ง สามสิบถ้าจำไม่ผิดนะสามสิบไปฟังคำสั่ง นะครับสามสิบไปฟังคำสั่งอัยการว่าท่านอัยการจะยังไง ถ้าอัยการมีความเห็นว่าจะสั่งฟ้องก็ฟ้องไป เราก็ไปต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมโดยขอบารมีศาลเป็นที่พึ่งเหมือนเดิม นะครับ ผมก็ดูแล้วนะครับดูจากข้อกล่าวหาแล้วดูจาก ข้อเท็จจริงเบื้องต้นแล้วนะครับผมว่ายายจำลองไม่น่าจะผิด นะครับไม่น่าจะผิดนะครับแต่ถ้าฝ่ายนั้นคิดว่าเขาเป็นฝ่ายถูก และยายจำลองผิดก็ไปพิสูจน์กัน สุดท้ายศาลเป็นผู้ ตัดสินและไกล่เกลี่ยเอาเองครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอแกมาแล้วก็จับแกเซ็นชื่อ เซ็นชื่อเสร็จก็ส่งหนังสือขอความเป็นธรรมไปที่ชั้นอัยการ แล้วก็ให้ท่านอัยการได้โปรด พิจารณา นะครับข้อเท็จจริงต่างๆอีกครั้งหนึ่งถ้าหากท่านอัยการเห็นว่าคดีเนี้ย ยายจำลองไม่ผิด นะครับหรือหลักฐานไม่เพียงพอหรืออาจจะเป็นจะต้องสอบปากคำเพิ่มเติมอะไรก็ตามนี่นะฮะ ก็ก็สั่งไปแต่ถ้าสั่งว่าไม่ฟ้องก็ถือว่ายายจำลองยุติเบื้องต้น นะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านก็ขอให้ติดตามข่าวยายจำลองจากผมอย่างใกล้ชิดกันแล้วกันเนาะ